สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาถอด ข้อต่อ กับของงอออกครับ จะไว้ใส่ ผมต้องการจะไปใส่อันตัว มันขาดอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวปิดเปิดนะครับ ตัว เปิดน้ำปิดน้ำครับ ผมจะต่อขึ้นมาสูงหน่อยครับ ต่อจากกัน ท่อมันอยู่ต่ำมันอยู่ติดกับดิน เวลาหมุนปิดเปิดนี่มันเปิดยากครับ มันนี่ผมจะได้จะต่อขึ้นมาสูงหน่อยให้ มันขาดอยู่ตัวนึงครับ ตัวงอข้างตัวข้างล่างมันมีแล้วอันนี้มันอยู่ตัวข้างบนมันมีครับ ผมจะถอดเอาสองตัวนี้ใส่ได้กันครับ ผมจะถอดเอาตัวนี้ละตาม แค่ผมจะถอดเอาของงอตัวนี้ ผมจะต้มน้ำครับ ผมจะต้มน้ำมันร้อน ต้มน้ำมันร้อนแล้วผมก็จะ จุ่มไปในน้ำนี่แหละครับ มันกาวละลาย กาวมันละลายเล็กน้อยแล้วก็ค่อยหมุนออกถอดออก เพราะว่าผมเคยเฮ็ดมาแล้วครับ มัน ใส่ได้ครับอย่าตัดถิ่มนะครับเฮ็ดที่มันเหลือที่ยังตัดเนี่ยต้องเอาเพี้ยไว้ เอาตัวที่ปลายนี่เพี้ยไว้เล็กน้อย ไว้จับเอาคีมจับ ที่ท่อเก่าท่อของงอเก่า ข้อต่อตรงเก่า หรือยังทุกอย่างนั่นแหละถ้ามันบ่แตกมันยังเก็บไว้ครับ ถ้าเขาตัดออกมาแล้วเก็บไว้เอามาต้มน้ำ ต้มน้ำ ให้มันละลายแล้วก็เอาคีมสองตัวครับจับตัวหนึ่ง จับข้างหนึ่งแล้วก็ บิดออกข้างหนึ่งครับ ถ้ามันยังแข็งอยู่เขาก็จุ่มน้ำอีก จุ่มน้ำอีกเขาก็ บิดออกบิดออกแล้วถ้ามันงอมันบิดมันเบี้ยวครับ เขาก็จุ่มน้ำสักบึดสักข้าวสักหน่อย แล้วก็ออกขึ้นมาแล้วก็เอาท่อ สูบใส่ให้มันกลมๆครับ มันจะขึ้นให้เก่านะครับ เดี๋ยวผมจิรอน้ำมันร้อนครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกให้เบิ่งเนาะ ถ้าบ่เห็นกับตามันก็คือว่าแหละต้องเห็นกับตาครับ ผมจะถอดข้างนี้ออกก่อน หม้อยังบ่ทันได้ร้อนอยู่ครับเดี๋ยวรอหม้อร้อนเนาะสักบึด สัก10 นาที ร้อนเนาะ เดี๋ยวเปียวคีบมันครับ ครับก็มีคีมอยู่2ตัวครับ คีมแบบนี้2ตัวแล้วก็มีตัวนี้อีกตัวครับ ตัวนี้เราบ่ใส่ก็ได้ครับเพราะเราเอา ไขควงแบนก็ได้ เพียมันบ่ออกเราก็ได้ดันลงครับ ดันตัวนี้ลงดันตัวนี้ แคะออกมาแล้วก็เอาคีมตัวนี้จับ ดึงออกก็ได้แต่ตัวนี้ผม หมุนลงถ้ามันบ่ออกเราก็จะคีบแล้วก็บิดเลยครับมันจะง่ายกว่า สะดวกสบายกว่ากันครับ ที่เนี่ย2ตัวนี้ขาดบ่ได้ สิต่อน้ำมันขาดอยู่ ตัวของงอตัวเดียวครับต่อบ่ได้ก็ได้สิ มันเลือเอาอยู่ปั๊มน้ำเก่าครับ เดี๋ยวรอน้ำร้อน คลิปนี้จะบ่ตัดต่อครับให้พี่ให้น้องเบิ่ง จะๆเลย ผู้บ่เคยเฮ็ดผู้เคยเฮ็ดแล้วก็ บ่เป็นหยังครับ ร้อนไปเฮ็ดอยู่ข้างนอกผมอยู่ น้ำบ่อน้ำสางครับ เพราะว่าท่อตัวเก่านั่นต่อมาจาก น้ำแล้วผมต่อลงไป สางน้ำสางแล้วมันต่ำมันอยู่ติดกับดินเวลาผมปิดเปิด ผมจะเปิดน้ำประปา ผมจะปิดน้ำบ่อจั่งซี้มันอยู่ติดดินครับมันได้ขวดดินออก บัดนี้ผมจะต่อขึ้นมาสูงหน่อยผมจะตั้งมาแบบนี้มาเป็นตัวยูครับออกขึ้นมาสูงหน่อยบัดนี้อยู่มันจะอยู่เทิงๆพี่ครับ อยู่ข้างบนพี่ปิดเปิดง่าย ผมก็เอาเมื่อเช้านี้ผมก็เอาไป แกะออกไปสี่ตัวแล้วครับ บัดนี้มันขาดอยู่ของงอตัวนี้ ตัวเดียว น้ำร้อนแล้วครับ น้ำร้อนเราผมจะใส่เลยครับ ครับ ต้มที่เลยครับ ลงจุ่มน้ำเลย แต่ก่อนผมบ่เคยเฮ็ดครับ ผมอยากได้ตัวเก่ามันมาใส่งานที่เรามันผมเอาไฟลนครับ เอาไฟลนหรอมัน บางทีเราลนบ่เสมอนี่มันสิขาดเลยครับ อันนี้ผมก็เห็นในคลิปวิดีโอคลิป อ้ายๆน้าๆเพิ่นเฮ็ดแหละครับ ผมก็เลยเอามาเฮ็ด ก็ได้ผลครับ ได้ผล เรียนรู้จาก YouTube แล้วครับ อาจารย์ก็ YouTube เลยนี่ เดี๋ยวรอมันร้อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะออกเฮ็ดออกให้เบิ่ง คลิปนี้บ่ตัดต่อครับ ให้เห็นจะๆเลยครับ ถอดออกแล้วก็สิไปต่อเลยครับ ไปต่อใส่ ใช้เวลาโดนจักหน่อยครับ มันจะละลาย ลองจับกัน อ่อนแล้วครับ มันบ่ออกก็ ใส่น้ำอีกครับ บ่ออกก็ใส่น้ำร้อนอีก ดันลงไปจน มันออกแล้วครับ ต้องใช้เวลาหน่อย ก็บ่ใช่ว่าออกง่ายๆครับ ออกยากเติบอยู่ ใช้เวลาหน่อยครับ ใจเย็นครับใจเย็นได้ของดีใจเย็น คนใจเย็น จังได้ก็ออกครับ ถ้าใจร้อนเฮ็ดหยังก็บ่ได้ น่า ออกแล้วครับ ออกแล้วออกแล้วเห็นบ่ วันนี้ ถ้ามันงองสิครับงองสิก็ เอาจุ่มน้ำร้อนดีครับ จุ่มน้ำร้อนนี่มันจะขึ้นครับ เดี๋ยวไปหาท่อ มาก่อนครับ ท่อมาสวมครับ ให้มันลื่น หวานมีกาวติดอยู่ ครับ กลมริ้วเลยบัดนี้ สุดยอดครับ เฮา ท่อเก่ามากลับขึ้นมาใส่ได้ครับ ถ้าอยากให้มันขึ้นไว้ก็ เอามาสูบน้ำ โอเค สูบน้ำไว้ วันนี้ผมจะเอาข้างนี้ออกครับ หม้อน้อยหม้อน้อย เพราะว่าน้ำร้อนนี่เฮ็ดให้กาวมันละลายครับ น้ำร้อนมันบ่ท่วมครับพี่น้อง หม้อน้อยโพด มันขาดครับเหลือน้อยเดียวครับ จับกะทิแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งอันเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวมันจะวิดีโอมันสิยาวครับ โอเค ออกแล้วครับ ออกเรียบร้อยแล้ว ถ้าหูมันบ่ตรงแล้วผมจะใส่น้ำร้อนนี่ครับ โอเคครับ เรียบร้อย กลมริ้วเลยครับ ผู้ใดเสียอยากเอาไปเฮ็ดตามผม หรือว่าคนที่ฮู้แล้วบ่เป็นหยังครับ ที่ผู้บ่ฮู้ก็เอาไปเฮ็ดตามได้ครับ เพราะว่าของเฮาสิบ่ได้ เฮาก็สิได้ประหยัดเงินลงอีกครับ เฮาสิบ่ได้ซื้อของใหม่ แต่ของใหม่มันก็ดีอยู่ แต่อันนี้เฮามาใช้ได้คือเก่า ส่ำของใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ